คุณลุงหวัดดี คุณลุงหวัดดีทำอะไรอยู่จ้าลุง
สวัสดีค่ะ
ขอข้าวกินขอน้ำกินนิดเดียว
ขอข้าวขอน้ำกินเหรอ หิวข้าวเหรอลุง
แต่มันออกปลาก็มา
หิวข้าวเหรอคะ
ครับ
เอาน้ำไหม หนูให้ อันนี้หนูยังไม่ได้กินเลยนะ น้ำโค้กเอาไหม
เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ค่ะลุง
เพิ่งซื้อมาลุงเอาไหม
เอา
อันนี้หนูให้น้ำโค้กลุง
เขามีปลามา
อ๋อ
ลุงมาจากไหน
อยู่สารคามจะกลับบ้านแล้วนะครับ
จะกลับบ้านอยู่สารคามเหรอ
ครับ
เอาแล้วกลับยังไงคะลุง
จะขอรถไปครับ
อ๋อ
แล้วมาทำอะไรที่นี่อะลุง
ผมมาทำงานตั้งแต่มันมีโควิด
อืม
ที่นี่อายุแก่แล้วครับ
อ๋อ
แล้วคือยังไม่ได้กลับเลยเหรอลุง
และตอนนี้มีงานไหมคะลุง
ไม่มี
ไม่มีงานทำแล้วตอนนี้ทำยังไงอะ
ขอข้าวกิน
อืม
ขอข้าวกินแล้วจะกลับบ้านยังไง
ขอรถไปแก
อืมอ๋อ
อยากกลับบ้านไหมลุง อยากกลับบ้านไปหาลูกหลานไหม
ไปอยู่
ตรุษจีนนี้ได้อั่งเปาย่างลุง
อ๋อ ไม่ไปกิน
โอ้ยไม่ต้องร้อง เอาอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้หนูช่วยนะ เดี๋ยวหนูช่วยลุง หนูให้น้ำลุงแล้วเดี๋ยวหนูอ่ะ
แต่ผมไม่เคยกิน
ลุงไม่ต้องร้อง ไม่เป็นไรใจเย็นๆไม่ต้องร้องนะคะ ไม่เป็นไร
คิดว่า
ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เมญ่าจะมาช่วยนะลุงนะ เมญ่าจะมาช่วยลุง เมญ่าจะมาช่วยลุง ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องเสียใจลุง
คิดว่า โอ้
ไม่เป็นไรลุง
ไม่เป็นไร
คิดมาก
ไม่ต้องคิดมากบ่ต้องคิดหลายคิดมาก
คิดมากคิดมากเรื่องอะไร
ก็บ้านดีละ
อืม ทำไมอะลุงกลัวอะไรย่านอีหยังคะ
ลุงไม่ต้องคิดมากนะ ไม่เป็นไร เอาแบบนี้ เอาแบบนี้
นี่
ไม่เป็นไร ไม่ต้องร้อง
ตามผมไม่ดีผมคิดมาก
คิดมากเรื่องอะไร เล่าให้หนูฟังได้ไหม
โอ้ย โอ้ย
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวหนูให้เงินลุงกลับบ้านนะ เดี๋ยวเมญ่าให้เงินลุงกลับบ้านนะ
ผมคิดหลายหมด
คิดหลายจังไหนลุง
เขาว่าไม่ได้
เป็นหยังคือกลับบ่ได้
ทำไมเข้าบ้านไม่ได้
โควิดนี่ดิ
อ๋อ เขาย่านโควิด
เขา ว่าอะไรไปฉีดยา โอ้ย นี่ผมตามผมแบบ ตามผมคิดว่า
คุณลุงติดโควิดเหรอ
ไม่ติดแต่ผมคิดมากคือแต่ว่าก็ตามผมอย่างนี้คิด
คิดมากว่าเขาจะกลัวโควิดอ๋อ
กลับไม่ได้ยังไง
เอาแบบนี้นะ เดี๋ยวเมญ่านะ จะให้เงินลุงไว้กินข้าว ในช่วงระหว่างที่ลุงยังกลับบ้านไม่ได้ แล้วก็ให้ค่ารถไว้เผื่อลุงอยากกลับบ้านนะ
ไปรถตัวก็จะไปไหม
ให้ไปนะ
ลุงอ่ะเขาให้ไป เขาให้ไปเฮาไปขึ้นรถไปขนส่งเหรอ
มันคิดหลายบท
บ
คิดหลายกัน
่เป็นหยังลุงเขาบ่ได้รังเกียจ
มาเป็นยางมาต้องคิด
เป็นแบบนี้เลย
เรา
ยาง
ผมคิดหลาย
บ่เขาบ่ได้รังเกียจเราเราไปบอกเขาว่าเราเอาเงินไปให้เขาซื้อตั๋วไปสารคาม เพิ่นก็ให้ขึ้น
ไม่ต้องคิดมากนะคะลุง แต่เดี๋ยวก็ไปได้นะ
เนี่ยใครตามผมเนี่ย คิดหนัก
ไม่ต้องคิดมากเอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูช่วยลุงนะเดี๋ยวเมญ่ากับเพื่อนๆจะช่วยลุงนะ
ครับ
นี่นะ
กลับบ้านเนี่ยมันคิดอยู่นี่แหละ
อืม
จะให้ไปก็จะให้เขากลับไหมก็กลัวเลย
อืม
เนี่ยใครมาตามผมยังคิด เลยนะน้ำตาจะไหล
อืม
นี่เลย
คิดฮอดหลานบ่ลุง
ว่า ผมมาตอนนี้ผมเป็นยามอยู่ เดี๋ยวว่าโควิดเข้ามาเนี่ยผมจะกลับไม่ได้
อืม
หนูให้อั่งเปาลุงนะเก็บไว้วันนี้
ครับ
ให้อั่งเปาลุงเก็บไว้กินข้าวแล้วก็กลับบ้านนะ
ครับ
อันนี้ลุงไม่ต้องร้องนะกลับไปหาลูกหาหลานไม่ต้องกลัวว่าใครเขาจะมาบอกว่าลุงไม่โอเคนะ
ให้รวยเด้อนะครับเด้อให้รวยเด้อ
เนอะ สาธุเด้อ
ครับให้รวยเด้อ
ลุงเมื่อบ้านเด้อมาหาหลาน
ครับ
อย่าลืมใส่แมสนำใส่แมสเขาก็ให้ขึ้น
สู้ๆนะคะลุง
ครับ
ไม่ต้องร้อง
สู้ๆเด้อ
พวกหนูไปแล้วนะ
ครับ
ลุงสู้ๆนะ
ให้รวยเด้อครับเด้อให้รวย
สู้ๆเด้อลุงฝากมาหาหลาน
ครับ
ค่ะเด้อค่ะ
หนูไปก่อนเด้อ
ครับ
ไปกันเด้อลุงสู้ๆเด้อลุงเด้อ
ดีเด้อ
ค่ะ
หน้ามาเด้อ
ค่ะ